ข้อยก็ว่าข้อยสิบ่ไปเก็บเห็ดแล้วเด้พี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนข้อยก็ไปฉีดยาแก้แพ้ พ่อใหญ่ว่าพ้อเห็ดหลายหลาย แบบหนาเลยว่าซั่น ก็อดบ่ได้ ข้อยก็สิไปซะดอกพี่น้อง ข้อยได้รถแล้วข้อยไปก่อนเด้อ ไปเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า ว่าอยู่ข้างทางนี่ละว่าซั่น ใกล้ๆทางใหญ่นี่ละว่าซั่น อดบ่ได้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย กลับมาจั่งกินยาก็ได้ดอกเนาะ งามคักแท้ ปาด ปาด เดี๋ยวเปิดแบตก่อน เปิดแบตก่อน นี่ ดอก นี่ ดอกใหญ่เลยพุ้น ไปเลยพุ้น เห็นบ่ โอ้ย แล้วพุ้น พุ้น พุ้น ละ แม่นหมด แม่นหมด พุ้น เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันนะคะ เอาขาอยู่พี่น้อง ส่ำนี่แหละเนาะ ขาเนาะ บ่เอาหลายดอกเนาะ หักเบิดแล้ว เอาอยู่ที่ขานี่ อึ๊บ ใกล้ๆหนทางเด้อจ้า นี่ ดอกเขา เอา ดึงเอาแล้วก็ได้ ดึงเอา ดึงเอาโลด อุ้ย แน่นแน่น ดึงบ่ขึ้น อึ๊บ ดึงไม่ขึ้นเลย ว่าสิดึงปุ๊ดปุ๊ดบ่ขึ้นเลย แสดงว่าเพิ่งบานเด้นี่ อึ๊บ อึ๊บ ดอกนะ ดอกนั้นนะ งามคัก พุ้น แม่นหมดพุ้นล่ะ พุ้น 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 แม่นหมดโลด พุ้น เอาเท่านี้ละขาก็ได้ มันจั่งล้างง่าย เอ้า เห็ดตัวนี้ เห็ดหลายรุ่นที่อยู่นำกันนะ เดี๋ยวเอาดอกตุ่มๆ ก่อน ขอเอาดอกตุ่มๆ ก่อน หนาม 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 ว่าสิบ่เข้าป่าเข้าดงละเด้มื้อนี้ เพราะว่าแม่ติ๊กก็ไปฉีดยาแก้แพ้มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่จ้ะ หมอบอกว่าแพ้ แพ้อิหยังก็ เกสรดอกดาวเรือง เพราะว่าช่วงนี้ดอกดาวเรืองออกหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องตัดดอกดาวเรือง เลยแพ้ คุณหมอบอกว่าแพ้เกสรดอกไม้ว่าซั่น สวยมากเลย มีหลายรุ่นเลยจ้ะ อยู่นำกันนะ เห็นรุ่นนี้ รุ่นเล็กๆ ก็รุ่นใหญ่ๆ นี่ อันนี้รุ่นเล็กๆ นี่ อันนี้รุ่นใหญ่ เฒ่าแล้ว เอ้า เห็ดจั่งใดมาหลายรุ่นอยู่นำกัน อึ๊บ ดอกน้อยๆ ก็มีอยู่นำกัน อ่ะ นี่ โอ้ย เฒ่าเกิน เออ ดอกนี้งามมากเลย เห็นบ่ จุ่ม พุ้นน่ะ หนาตึงเลย โอ้ย ดู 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเลย ดึงกระโดดได้ปะ ดึงกระโดดเนาะ เพราะว่ามันบานแล้วซุ่ม มันบานแล้วไง อึ๊บ เอาทางนี้ก่อน งามคัก อึบ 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 แม่ติ๊กดึงเอาโลดเด้อ นี่ดึงเลยแม่ ดึงบ่ขึ้น อึบ เฮ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่นะคะ ช่วงนี้เป็นเห็ดปวกใหญ่นะคะ นี่ดอกนี้ใหญ่หน่อย อุ้ย นี่ดอกนะ นี่ นี่ ดอกนะ อุ้ย หนาม อึบ อึบ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจุ่มหนึ่ง โอ้ย ดึงเอาโลด อึบ โอ้ย หมู่ใหญ่อยู่เด้อจ้ะนี่ ได้แกงแล้ว